ได้แบบ combo ยิงไม่โดนก็เอาพิษไปก่อน
คุณ
พิษมันก็จะ
คุณคุณกดโล่ไหมคุณพิกเลตเวลาเข้าไปแทง หรือว่าไม่
ไม่กดครับถ้ากดมันวิ่งช้า
อ๋อ ก็กด Q เข้าไปเลย
กดคลิกซ้ายเลยคลิกซ้ายจิ้มเลย
อ๋อคลิกซ้ายจิ้มเลย
เปลี่ยนเป็นเลขสองก่อนก็ได้ครับมันได้จังหวะกว่าเพราะว่าถ้าเราจิ้มไม่โดนเรากดโล่มันจะได้ง้างออก
อ๋อ
นี่อย่างไอเนี่ยเอาแม่งก่อนเลยเนี่ยไอ้พวกวิ่งมาเอามันหนีอ่ะ
หาจานหลอดตัวที่อะไรวะ
อืม เฮ้ย ไม่ได้แทงนะฟันเอา
ฆ่าให้ด้วยนะครับ
ตอนแรกมันลำบากครับ ตัวแรกอะฆ่ายาก
ไม่ execute ด้วย
โอ้โหไม่ต้องเกิด
execute ด้วย
ผม execute เองก็ได้ อ้าว ทางผมจะแทงไม่ลุ่งว่ะแต่ฟันลุ่งกว่าเยอะ โอ้โห คุณดิกกี้คอยเก็บให้
ไปช่วยทีมบ้างดีกว่าเราวิ่งกัน4คนนานแล้วนะ
The enemy is capturing an objective.
โอ้โห ดับอนาถตายคารัง
อ่า
200แรงงั้นเนี่ย ติดติด เอ้ยฟันไม่โดนหัว โอ้โห
น่าจะมีใครได้ค่าทหารได้เท่าผมแล้ว คุณลองเอาไปเช็คเลย 91อ่ะ
โอ้โห
91ตัว เยอะจัดๆไม่มีใครได้ครึ่งผมเลย